อย่างที่ผมบอกครับ 1 นาทีลงคลิปใช่ แล้วผม เพิ่งมาทำ ใช่ ผมเพิ่งมาทำ วันอาชีพง่ายๆอย่าง โหวตเลยครับ วันพรุ่งนี้ ระหว่าง Go Box และ LA ก็ LAC วันนี้โหวตเลยครับ Go Box และ LAC เอานะ เดี๋ยวพูดมาเลย ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง KJ 123 กดไลค์กดติดตาม ถ้าว่าทำที่หมดเลย ไม่รอสันบอกอยู่ครับฟู นะฮะ เดี๋ยวแป๊บ ใส่หน้ากากคู่ใจก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใส่หน้ากากขาวนะ เดี๋ยวรอนานหน่อยนะ Baby girl โอ๊ยเจ็บหลัง ไม่ต้องสนใจที่ผมพูดแล้วกันเมื่อกี้นี้ไม่ต้องสนใจที่ผมพูด เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ พูดโคตร มั่วใช่ผมเป็นคนมั่วมากเลย ฉันแล้วก็ปัญญาอ่อนด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เพื่อน <coughs> เฮ้เพื่อนวันนี้เราไปบ้านคุณปู่เราไหม ได้เลยเพื่อนทำไมวะมันพูดว่าเจอ ได้เลยดิว่าแกบ้านปู่ฉันนะเว้ย ใช่ ปู่ฉันไม่ว่าด้วยแกทำอะไรทาง แกนวดเลยปู่ท้าทำงานอยู่ในห้อง หานวด นวดหายไปไหน โอเคเดี๋ยว ไอ้เฮียกูทำอะไรเพื่อทำอะไรของคอยของปู่เขา ไปเอาลูกซอง ไปยัดปากคนนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วพ่อแม่แกน้องย่าไม่อยู่แล้วพี่ชายแก ออกไปข้างนอก ก็ว่าอยู่รถหายไปไหน แต่ให้ ว่าอยู่ได้ไง ทำไมอ่ะข้างบ้านดอกบ้านของฉันนี่มีรถเด้อ ให้เข้าไปเถอะเพื่อนอย่ามากระติ๊กต๊อก เข้าสู่คลาสสิก ทะลุเข้าไปเลย คุณปู่ วันนี้ผมพาเพื่อน คุณปู่ วันนี้ผมพาเพื่อนมาเล่นในบ้านนะ โอ้ เล่นดีกว่าเหรอ ถ้าทางของท่าทางของปู่แตกหมดเลย หลานทั้งสองคนโดนเตะออกจากบ้านแน่ ได้ยินเสียงฉันพูดด้วยกัน ดิ้ง อย่าเข้าไปห้องใต้หลังคากันนะ ทำไมครับปู่ ทำไมนั้นมี คุณ มีปู่ทวดของแกที่กลายเป็นซอมบี้อยู่ นี่ปู่เก็บอาวุธไว้บนนั้นด้วยนะ โอ้โห ปู่ทวดแก เขาใช้ปืนนะ เขาจะโดนซอมบี้ เขาจะโดนเชื้อซอมบี้กัดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ซอมบี้แกะ ครับ ผมต้องฆ่ามันแล้วก็ฟันศพทุกวันแล้ว นี่แก ตอนนี้เขายังไม่แก่ตาย แต่รู้คือ มัน แต่ที่รู้คือเขานั้นมีมีดติดอยู่บนเสื้อ มีมีดติดอยู่บนหลังของเขา ที่เอาไปเข้าไปที่ปู่นั้น ไม่ชอบเลยว่าคนนั้นเขาคือพี่ชายของปู่เลยมาฮะ พี่ชายเป็นซอมบี้เลย เฮ้ย ตี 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 เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้เนี่ยปู่ เดี๋ยวนะปู่ ไปเข้าไปดูก่อนนะ ขอ มันกลับมาก่อน ตอนนี้เขาบอกเราซอมบี้ได้ระบาด ขอให้ทุกคนนะอยู่บ้านล็อกประตูให้ดีๆ ถ้าครอบครัวของคุณนะยังไม่เข้าบ้าน ให้เตือนครอบครัวของคุณนะเข้าบ้านด้วย แต่ก็ไม่ ว้า ฮะ ครอบครัวมันถือ นั่นไม่ใช่ครอบครัวของเรา ค่ะ ผมคือซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ใช่ ใช่ เออ สโลว่าไม่ต้องแล้ว ถ้าเจอกับผมนั้นมันโคตรจะกล่าวไปเลย มันโคตรจะไม่เลย เออ เดี๋ยว ช่วยปู่ด้วย ปู่ ปู่ล็อกประตูห้องอยู่ใช่ไหม ใช่ ปู่ข้าล็อกประตูห้องอยู่ ไม่ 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 เออ เดี๋ยว โยนแรงเกิน ว้าว โอ้ ซอมบี้ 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 บี ซอม ซอมบี้ ไม่มีคลิป แล้วไปเจ้าซอมบี้ อ้า ขาปู อ้า ขาเขาหักแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้ ช่วยด้วย ช่วยปู่ด้วยปู่ ปู่ศพหายใจ อ้า เพื่อน อะไร วิ่งเร็ว จะเลี้ยงนี่มัน 1 นาที 2 นาที 3 นาทีก็ช่างเถอะ ก็คือ วิ่งสุดชีวิต วิ่งสุดชีวิตตายไปดีเพื่อน เหนื่อยตาย วิ่ง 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 พี่ตูนนะเพื่อน เออ ใช่ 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 เร็วเพื่อน เราทำประตูเข้ามาแล้ว ใช้ฟันตีพิฆาต คีบจุดอ่อน แน่เจ้าซอมบี้ คีบจุดอ่อนไปดิ อ๋อ ซอมบี้ผู้ชายเลย คีบจุดอ่อนไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ต้อง ไข่ฉัน ไข่ข้าเจ็บสุดเลย ซอมบี้ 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 ช่วยด้วย ไม่เพื่อน ไม่นะเพื่อน ฉันเจ็บแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เพราะโมโหภาษา 9.1 เขาไม่ได้จ่าย คลิปนี้เขาไม่ได้จ่าย แล้วก็